สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้สายหน่อยครับ เดี๋ยวไปเอาข้าวให้บุญรอดกับจอยก่อน นี่เอานมไปให้น้องละ เดี๋ยวอันนี้กันไว้ไม่ให้ร้อนนะครับ ออกมากินแล้ว เอานี่มาทับไว้นะ จะได้บังแดดด้วย กันอีกาด้วย หนูอยากออกแล้วเหรอลูก รอก่อน รอก่อนเดี๋ยว นั่นนั่น เขี่ยละ เขี่ยละ เลอะ หกไปรอบหนึ่งแล้วนั่นเนี่ยเอง เดี๋ยวพ่อไปเอาข้าวให้พี่จอยก่อนนะ รอก่อน แป๊บหนึ่ง ครึ่งชั่วโมง ให้ข้าวหมูเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลาปีนแล้ว เอามะม่วงมาให้ ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่นะ เทนมสองรอบแล้วเนี่ยท่านผู้ชม ลองดู พอเวลามีอะไรวิ่ง พอมีเวลาอะไรมานะ เสียงนกร้อง ก็จะวิ่งเข้า กินนมไปเลยลูก เล่นอยู่แถวนี้นะ ให้เขาเล่นอยู่แถวนี้ก่อนนะท่านผู้ชม เหมือนว่าจะมีแดดร้อนนะวันนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเขาเล่นวิ่งเล่นตรงนี้เนี่ย เนี่ย ชอบใจอะสิ ได้วิ่งอะ กินเลยลูกมะม่วงอะ มะม่วงก็เองนะ มะม่วงเยอะกว่านะ ใหญ่กว่านะเนี่ย ดูดูดูท่า โอ้ ดูดีใจ วิ่ง ยังไม่กล้าครับ วิ่งวนเวียนวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะ นี่คือวิ่งอ้อมไปทางนู้นนี่ มาหาพ่อทำไม นู่นวิ่งไปทางนู้น เหมือนเมื่อกี้น่ะ ได้ยินเสียงนกไปเยอะ เอียงหูฟังนะ วิ่งไป น่ะ เห็นไหม พอได้ยินเสียงนกวิ่งกลับ จะวิ่งเข้ารู ดีแล้วที่เขาระแวงแบบนี้นะ พอมีอะไรเขาจะวิ่งเข้าที่กำบัง กาใหม่ละ ได้ยินไหมท่านผู้ชม ตั้งนานมันไม่ร้องนะ มันไม่มานะ เดี๋ยวไปเอาหนังกระติกมาไว้กัน วิ่งออกมาแล้ว เมื่อกี้มาอยู่หน้าประตู ไม่กล้า ใช่ไหมลูก หนูไม่กล้าใช่ไหม พอเรามาเขาก็จะวิ่งประมาณนี้แหละ ยังไม่ไว้ใจ หนูยังไม่ไว้ใจ มะม่วงก็มีอะลูก ดูดูดูนะ เห็นไหม เขามาทำรังอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เนี่ยตรงง่ามเนี่ยท่านผู้ชม ตรงง่ามตรงเนี้ย ออกลูกดีๆนะ ไม่ต้อง ให้ลูกร่วงลงมาล่ะ ผมว่าตรงเนี้ยล่อแหลมอีกานะท่านผู้ชม เนี่ย ขนาดในศาลาเนี่ย มันยังเข้าไปเอามากินเลยอะ อยู่ข้างในนั้นนะ ไปไหนวะ ตาเอ๋ แอบมอง พอเห็นแล้วก็เล่นต่อ ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้ พอได้ยินเสียงอะไรก็จะวิ่งเข้าไปในรู เที่ยงแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนก็จะมาแล้วนะ ฟ้าร้องอยู่ ออกมาได้สักพักหนึ่งครับ ดูนะครับ แดดไปทางนู้นละ เมื่อกี้แอบดูอีกามาเต็มเลยแถวนี้ ผมเอาน้องไว้ข้างล่างนะครับ ไม่มีใครกล้ามากินมะม่วงเลยนะ หนูจะปีนต้นไม้ยังลูก วิ่งแถวนี้ก่อนบ่ ฝนจะมานะเนี่ย เมื่อกี้ฟ้าร้อง ไม่ตกหรอก ฟ้าร้องหลอก ดัน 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 เข้ารู เดี๋ยวจะให้ขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวจะให้ปีนต้นไม้ละ พร้อมยัง พร้อมยังลูก พร้อมไหม มีบุญ พร้อมยัง เด็กไม่อาบน้ำ เวลาเดินตามนี้ ชอบวิ่งหนีนะ ไม่วิ่งหนีเขาก็วิ่งเล่นนะ พอเราเดินหนีก็วิ่งกลับมา มะม่วง ไปยัง ข้าไปทำรังอ่ะ เออ กินหิน กินไป โอ้ย ท่านผู้ชม หนีเข้าไปนอนเฉยเลย ไม่ยอมเล่นแล้วเนี่ย โอ้ สงสัยอากาศดีมั้งเนี่ย ฝนจะตก เข้าไปนอนเฉยเลยน่ะ ปิดรูเรียบร้อย ไม่สนใจพ่อแล้วเนี่ย เนี่ย ฝนก็จะมาแล้วเนี่ย จะมาหลายรอบแล้วเนี่ย มาเถอะ ฟ้าก็ร้องอยู่นู่น ฝนมาจนได้ท่านผู้ชม แหม พูดหยอก พูดแหย่หน่อยเดียว เรียบร้อย ถึงว่าแล้ว มีบุญไม่ยอมออกข้างนอกเลย วิ่งเข้า ไม่ยอมออกเลยนะครับ นอนไปแล้ว ผมก็นั่งรอตั้งนาน แดดก็ออกอยู่นะ เขาก็วิ่งเข้ารังเขา ไม่ยอมออก โอ้ย ตกแรงขึ้นครับท่านผู้ชม ดีนะวันนี้ไม่มีลมนะครับเนี่ย เห็นไหม น้ำไหลมาเนี่ย วันนี้ไม่มีลมนะ ถ่ายแบบเสียวๆ นะครับท่านผู้ชม วันก่อนที่ไปถ่ายตรงนู้นนะ คลิปก่อนนู้นนะ ปิดเครื่องแทบไม่ทันเลย ปิ๊บ ตั้ม เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้ที่ฟ้าผ่าวันนั้น หลังที่พักผมอะ นี่นะครับ ตรงที่ข้างบนนี้นะ เห็นไหม นั่นน่ะ ยอด ฝนมันรินแล้วน่ะ ที่กิ่งมันคาลงมาน่ะท่านผู้ชม กิ่งมันคาลงมานะ คาลงมาบนตรงนี้แหละ แต่ไม่โดนหลังคานะ แต่กิ่งนู้นคาอยู่นู่นน่ะ วันนั้นลมแรงมากเลย น้ำไหล ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ฝนตกมืดเลย เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ เอาไปขึ้นให้กินนมข้างบนเนาะ เมื่อคืนตกเกือบหาไม่เจอ ไม่ใช่หาไม่เจอ ดีผมไล่หมาจัมโบ้ออกใต้ที่พักก่อนกับดำ ไล่ออก ไม่งั้นนี่เรียบร้อยเลย เพราะกว่าผมจะรู้ว่าเขาร่วงลงข้างล่างนะ โอ้โห นานกัน ผมเลยมาส่องหา พอดีเขาเห็นแล้วเขาวิ่งมาเนาะ ก็เลยรอดไป วันนี้ก็มาขอลาท่านผู้ชมตอนเช้าเนาะ สวัสดีครับ